ที่พูดถึงในบทนี้นะ ห้าหกข้อแรกเนี่ยจะเป็นการอธิบายสูตรเป็นหลักนะ นั้นมันมันจะไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือพูดถึงสูตรต่างๆนะกฎแรกที่เราพูดถึงเลยก็คือ กฎของบิโอสวาร์ต นะกฎของบิโอสวาร์ตบอกอะไรเรา กฎของบิโอสวาร์ตก็พูดถึงสนามแม่เหล็กนั่นเอง นะครับสนามแม่เหล็ก ที่เกิดจาก กระแสในตัวนำหรือเกิดจากประจุเคลื่อนที่ก็แล้วแต่จริงได้ทั้งสองอันนะ แต่บิโอสวาร์ตก็จะเน้นที่กระแส นะครับ ในตัวนำสมการก็คือเขียนอยู่รูปของ สนามแม่เหล็ก นะที่เกิดจาก ตัวนำความยาว ดี เอส ตัวนำเล็กๆนะมีกระแส I ผ่าน นะครับ ต้องการหาสนามแม่เหล็กที่จุด P ซึ่งอยู่ห่างจาก ตัวนำ ดี เอส เนี่ยไปเป็นระยะ R นะครับเราจะได้สมการ ของสนามแม่เหล็กส่วนย่อยอันนี้มีค่าเท่ากับมิวศูนย์ I ดี เอส cos R ส่วนด้วย สี่ พาย R กำลังสอง นะครับ เมื่อ I คือกระแส ดี เอส คือความเนี่ยที่ผมบอกนะตัวนำส่วนย่อย ส่วนเวกเตอร์ R จะเห็นว่าเราเขียนอยู่รูปของเวกเตอร์หนึ่งหน่วย นะครับ แล้วก็ ค่ามิวศูนย์คือ สภาพให้ซึมได้ในสุญญากาศของสนามแม่เหล็กนะมีค่าเท่ากับ สี่ พายคูณ สิบกำลังลบเจ็ด เทสลาเมตรต่อแอมแปร์ นะครับ ถ้าดูจากในภาพนี้ก็จะเห็นว่า ตัวนำมันเนี้ยตามกฎมือขวาเนาะกระแสไหลไปทิศนี้ เราไปพบว่าถ้าเราพิจารณาที่จุด P ที่อยู่ห่างไประยะ R เนี่ยณจุดนี้ตามกฎมือขวาเราก็ใช้สนามแม่เหล็กพุ่งออก จากหน้ากระดาษใช้สัญลักษณ์เป็นจุดเนาะแต่ถ้าเกิดเราพิจารณาจุด P prime ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่ห่างไปเป็นระยะ R เหมือนกัน นะ มันจะมีสนามแม่เหล็กพุ่งเข้านั้นจริงๆแล้วสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ วงกลมนะเส้นทางวงกลมล้อมรอบ นะ ล้อมรอบ นะรัศมีระยะ R ทั้งหมด นะครับ นี่คือสนามแม่เหล็กจากตัวนำเล็กๆ ดี เอส นั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีตัวนำยาวตามรูปเนี่ย ยาว ดี แอล ใดๆเราหาสนามแม่เหล็กของตัวนำทั้งเส้นนี้เลยคุณก็ integrate แค่นี้เองนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้อง integrate นะ ความยากของเรื่องนี้ก็คือมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ที่เป็น cross cross vector นะครับก็ต้องพิจารณาให้ดีแค่นี้เอง ทำไมมันซ้ำ สำหรับข้อสองนะครับ ก็ ให้เขียนกฎของแอมแปร์ กฎของแอมแปร์ก็คือบอกว่า integrate สนามแม่เหล็กตามเส้นทางปิด นะครับสัญลักษณ์ integrate สัญลักษณ์ integrate ที่มีล้อมรอบเนี่ยก็คือ เป็นอะไรที่มันปิดครบรอบว่าง่ายเป็นการ integrate ครบรอบ ถ้าเป็นเวกเตอร์ตามเส้นทางก็คือเส้นทางปิด ถ้าเป็น surface vector เป็นเวกเตอร์พื้นที่ก็จะหมายถึงพื้นที่ปิด นะผิวปิด นั่นเองนะ กรณีสนามแม่เหล็กเนี่ยก็คือเป็นการ integrate สนามเหล็กตามเส้นทางวงปิด นะเป็น closed loop นะเส้นทางวงปิด จะใช้ ดี เอส หรือ ดี แอล ก็ได้นะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จะมีค่าเท่ากับ ผลคูณของไอ้ค่ามิวศูนย์คูณกับกระแสไฟฟ้า I กระแสไฟฟ้า I คือกระแสไฟฟ้าที่ผ่าน พื้นที่ที่ล้อมรอบโดยเส้นทางปิด นะครับพื้นที่ที่ล้อมรอบโดยเส้นทางปิด นะ โดยที่ทิศทางก็จะพิจารณาตามกฎมือขวาอย่างในภาพนี้ภาพด้านซ้ายเนี่ย ตัวนำไม่มีกระแสตอนแรก เห็นว่าเข็มทิศก็จะชี้ตามสนามแม่เหล็กภายนอกอย่างกรณีนี้ก็แปลว่า ขั้วเหนือ อาจจะอยู่ทิศนี้นะเข็มทิศก็เลยชี้ทิศนี้ พอเราจ่ายกระแสเข้าไป นะ จ่ายกระแสเข้าไป ก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กตามเส้นทางปิดดังรูป ก็คือตามกฎมือขวา อย่างเช่นถ้าเกิดเราพิจารณาในรูปนี้ เนาะ กฎมือขวาคือยังไง ถ้าคุณเอามือขวากำ นะ มือขวากำ ทิศของนิ้วโป้งก็คือทิศของกระแสเนี่ย ทิศของนิ้วชี้ทั้งสี่ ที่กำรอบนิ้ว ก็คือทิศของสนามแม่เหล็ก นะนี่คือทิศตามกฎมือขวานั่นเอง นะ โอเคไหม นี่คือสิ่งที่กฎของแอมแปร์บอก นะ กฎของแอมแปร์เนี่ยก็จะใช้ ในการหาสนามแม่เหล็ก เหมือนกฎของบิโอสวาทนะกฎของบิโอสวาทก็ใช้สนาม คำนวณหาสนามแม่เหล็กได้แต่ว่ากฎของบิโอสวาทเนี่ยเราจะมองเป็นส่วนย่อยๆแล้วเราก็ integrate ตามเส้นทาง แต่กฎของแอมแปร์เนี่ยไม่มองแบบนั้นกฎของแอมแปร์มองภาพรวมเลย คุณสร้างเส้นทางปิดล้อมรอบบริเวณหนึ่งแล้วมองว่ามีกระแสผ่าน พื้นที่ที่ล้อมโดยเส้นทางปิดนี้อย่างไร นะ ดูผลรวมของกระแส คุณก็คำนวณหาสนามแม่เหล็กได้โดยตรง แค่นี้เอง นะก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ภาพกฎมือขวา นะ ข้อสามก็คือให้เขียนกฎของเกาส์ของสนามไฟฟ้ากฎของเกาส์ของสนามไฟฟ้าก็คือเราเรียนไปแล้วเนาะในบทที่เท่าไหร่บทที่สองบทที่หนึ่งหรือสองเนี่ย นะ ก็คือ ฟลักซ์ไฟฟ้า มีค่าเท่ากับอินทิเกรตผิวปิด ของสนามไฟฟ้าที่ผ่านพื้นที่ปิด จะมีค่าเท่ากับประจุภายใน นะบางตำราบางเล่มเขาก็ใช้ Q Q net หรือประจุสุทธิ หรือบางงานก็อาจจะใช้ Q enclosed นะ อันเดียวกันเนาะ ความหมายคือประจุที่อยู่ภายในผิวปิด แค่นี้จะใช้คำไหนก็ได้นะเพียงแต่ว่าผมเขียนให้คุณดูทุกอย่างเพราะว่า เผื่อคุณไปเปิดตำราหรือดูจากอินเทอร์เน็ตหรือที่ไหน เขาอาจจะใช้คำที่แตกต่างกันเล็กน้อยแต่ความหมายคือ ฟลักซ์ไฟฟ้าที่ผ่านผิวปิดใดๆจะสัมพันธ์กับปริมาณประจุสุทธิภายในผิวปิด นะก็คือคุณรวมประจุเอาเลยจะมีประจุบวกกี่ตัวลบกี่ตัวรวมกันรวมแบบเลขคณิต มีบวกสามกับลบห้ารวมกันเหลือบวกสอง เอ้ยโทษทีบวกสามลบห้ารวมกันเหลือลบสองอย่างเงี้ยถ้ารวมกันเหลือลบสองก็แสดงว่าฟลักซ์ไฟฟ้าพุ่งเข้าหรือสนามพุ่งเข้าอย่างเงี้ย แค่นั้นเองนะนี่คือการประยุกต์กฎของเกาส์ไปใช้ นะครับ ปริมาณที่เกี่ยวข้องก็คือมีค่า epsilon ศูนย์เนี่ย epsilon ศูนย์คือสภาพยอมได้ในสุญญากาศมีค่าเท่ากับ แปดจุดแปดห้า คูณสิบกำลังลบสิบสอง นิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมกำลังสอง นะ ข้อที่สี่นะฮะกฎของเกาส์ของสนามแม่เหล็กกฎของเกาส์ก็คืออธิบายเกี่ยวกับฟลักซ์นั่นเอง กฎของเกาส์ของสนามไฟฟ้าคือฟลักซ์ไฟฟ้า กฎของเกาส์สนามแม่เหล็กก็คือ ฟลักซ์แม่เหล็กหรือ magnetic flux นะ ก็พูดถึง magnetic flux นั่นเอง magnetic flux ก็มีค่าเท่ากับ อินทิเกรตสนามแม่เหล็กผ่านผิวปิดนะ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ นะ ทำไมมันถึงมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะถ้าเกิดคุณพิจารณาแท่งแม่เหล็กใดๆนะ แท่งแม่เหล็กเนี่ย มีขั้วเหนือ มีขั้วใต้ สนามแม่เหล็กพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้ ขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้เสมอ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณสร้างผิวปิดอะไรก็แล้วแต่ล้อมรอบ มันก็จะมีปริมาณฟลักซ์ที่พุ่งออก กับฟลักซ์ที่พุ่งเข้า ในปริมาณที่เท่ากันเพราะว่ามันต้องออกจากเหนือมาเข้าหาใต้ ไม่ว่าคุณจะแบ่งแม่เหล็กไอ้ท่อนเนี้ยเป็นแม่เหล็กท่อนเล็กๆแบ่งครึ่งหนึ่งมันก็จะมีอย่างนี้ เป็นเหนือใต้เหนือใต้คุณแบ่งมันอีก คุณก็จะได้แม่เหล็กเหนือ ได้เสมอ นะครับ ไม่ว่าคุณจะแบ่งเล็กเท่าไหร่แม่เหล็กก็จะถูกแบ่งเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ตลอดนั้นเวลาคุณสร้างผิวปิดล้อมรอบมันก็จะมีฟลักซ์ที่ออกจากเหนือพุ่งกลับเข้ามาหาขั้วใต้เสมอ นั้นดังนั้นฟลักซ์สุทธิมันเลยเป็นศูนย์เสมอสำหรับกรณี magnetic flux นะ ความหมายอย่างหนึ่งในสมการนี้ก็คือเขาบอกว่า ไม่มีเขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ไม่มี magnetic monopole นะครับ monopole ภายใน ข้อที่ห้า นะฮะให้เขียนสมการการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์นะจริงๆฟาราเดย์ทุกคนน่าจะเคยเรียนมาตั้งแต่มัธยมปลายเนาะ ฟาราเดย์เนี่ยเขาทำการทดลอง เขาขดลวดต่อเป็นวงจรไฟฟ้าต่อกับแอมมิเตอร์ นะเอาขดลวดต่อกับแอมมิเตอร์ เขาพบว่าเมื่อเอาแท่งแม่เหล็ก พุ่งเข้าไป เคลื่อนที่เข้าหาขดลวดเขาพบว่า แอมมิเตอร์จะวัดกระแสได้ นะครับ มีค่าอันหนึ่ง เสร็จแล้วถ้าเกิดเอาแม่เหล็กใส่เข้าไปในขดลวดหยุดไว้เฉย กระแสหาย เสร็จแล้วเอาแม่เหล็กดึงออก นะ พบว่า ก็เกิดกระแสอีก นะ เขาพบว่า กระแสเนี่ยมันเกิดขึ้นเฉพาะขณะที่เราใส่แม่เหล็กเข้าไปหรือดึงออกมาเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราเอาแม่เหล็กวางไว้เฉย ไม่มีกระแส นะครับ นั่นคือกระแสเกิดขึ้นเฉพาะขณะที่มีการเปลี่ยนแปลง ของสนามแม่เหล็ก ผ่านขดลวดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กผ่านขดลวดก็คือการเปลี่ยนแปลงของ magnetic flux นั่นเอง นะ magnetic flux นั้นฟาราเดย์ก็เลยเขียนเป็นสมการได้ว่า ตัวนี้สัญลักษณ์ต้องระวังนะสัญลักษณ์มันคล้ายๆกันนั้นเวลาปกติถ้าผมสอนผมจะใช้ตัวแปรเป็นเขียนว่าเป็น อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ มาจากคำว่า electromotive force นะครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะ มีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลง ของ ฟลักซ์แม่เหล็ก นะครับและมีค่าเท่ากับสนามไฟฟ้าภายในเส้นทางปิด นะครับ โดยที่ ทิศ ของ ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีทิศ ในลักษณะที่ต้านการเปลี่ยนแปลงของ magnetic flux นะต้านการเปลี่ยนแปลงของ magnetic flux นั่นคือ ประเด็นที่สำคัญ นะครับ โอเคไหม ข้อที่หกก็มันมันซ้ำเนาะข้อที่หกก็คือข้อสองอ่ะเหมือนข้อสอง ข้อเจ็ด ให้เขียนกฎของแอมแปร์แม็กซ์เวลล์ กฎของแอมแปร์เนี่ย ก็คือ integrate b ds เท่ากับ mu ศูนย์ i ก็คือบอกว่าสนามแม่เหล็กตามเส้นทางปิดสัมพันธ์กับกระแส ที่ผ่านพื้นที่ที่ล้อมรอบโดยเส้นทางปิดนั้น นะครับ แต่สมการเนี่ยมันมีข้อจำกัด ในบางกรณี ซึ่งมันอธิบายไม่ได้ นะแม็กซ์เวลล์เขาเลยอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับกระแสอย่างเดียวนะ มันขึ้นกับอีกปริมาณหนึ่งก็คือ ขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงของ electric flux ด้วย นะ ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของ flux ไฟฟ้า นะครับ ดังนั้น เมื่อแม็กเวลล์ใส่ความสัมพันธ์ตรงนี้เพิ่มเข้าไป สมการแอมแปร์เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนชื่อเป็นสมการแอมแปร์แม็กซ์เวลล์ เป็นสมการที่มีความสมบูรณ์มากขึ้น ใช้อธิบายได้ในกรณี ทั่วไปมากขึ้น นะครับ พจน์ที่อยู่ข้างหลังที่เพิ่มมาก็คือไอ้ epsilon ศูนย์ dE by dt เนี่ย ตัวนี้เราเรียกว่า displacement current นะ นะ ภาษาไทยก็คือกระแสกระจัด นะ displacement นะครับ อันนี้เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์ไฟฟ้า ไว้ง่ายคือการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์ไฟฟ้า เทียบได้กับ การเกิดของกระแสไฟฟ้า นะ นั้นผลของสมการแอมแปร์แม็กเวลล์ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสนามฟลักซ์ไฟฟ้า ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ได้ นะไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่กระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก การเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ได้ นะครับ ผลจากอันนี้ นะครับ ทำให้ กฎทั้งสี่อันเนี้ยมารวมกัน นะคนที่เอามารวมกันก็คือแม็กซ์เวลล์นั่นเองนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแม็กซ์เวลล์เขาพิจารณาเรื่องทางไฟฟ้าและแม่เหล็ก เสร็จแล้วเขาเอาสมการของแอมแปร์มาเพิ่มเติมปรับปรุง นะพดเพิ่มเข้าไปอีกเทอมหนึ่งที่เกี่ยวอธิบายเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้า นะครับแล้วเอาสมการทั้งสี่รวมกันกลายเป็นสมการที่เรียกว่าสมการแม็กซ์เวลล์หรือ Maxwell equation นะครับสมการ Maxwell equation ก็จะประกอบด้วย กฎของเกาส์สำหรับสนามไฟฟ้า นะครับก็คือ ฟลักซ์ไฟฟ้าเท่ากับ integrate สนามไฟฟ้าผ่านผิวปิดเท่ากับประจุสุทธิ หารด้วยเอปซิลอนศูนย์ กฎของเกาส์สนามแม่เหล็กก็คือ magnetic flux เท่ากับ integrate ตามเส้นทาง integrate ผ่านผิวปิดของสนามแม่เหล็กนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์คือ magnetic flux มีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับ กฎของฟาราเดย์นะก็อธิบายเรื่องของการเหนี่ยวนำนะการเหนี่ยวนำ นะก็คือ การเปลี่ยนแปลง ของสนาม ของ magnetic flux นะครับ ทำให้เกิด ศักย์ไฟฟ้าหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะ แล้วก็ข้อท้ายคือกฎของแอมแปร์แม็กเวลล์ นะที่อธิบายการเปลี่ยนแปลง ของสนามฟลักซ์ไฟฟ้า และก็กระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก นั้นจากตรงนี้ ก็ทำให้เกิดความสมบูรณ์ในการอธิบายเรื่องไฟฟ้าและแม่เหล็กก็คือถ้าเราพิจารณา โดยเฉพาะสองอันสุดท้ายเนี่ย นะครับ คุณเห็นว่า อันนี้คือ magnetic flux นะเปลี่ยน ทำให้เกิด สนามไฟฟ้า ส่วนกฎของแอมแปร์แม็กเวลล์เนี่ย electric flux เปลี่ยน ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก นะครับ